สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแบนุกี้ช่อง adisornfamily ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยจัดผลไม้กันค่ะ
ทานหมดหรือยังเอ่ย
นี่ไง
ทุเรียนไม่ใส่ทุเรียนไม่ทุเรียนไม่ใส่ค่ะไม่ใส่
ใส่แล้วนี่ก็ใส่ไปเลย
ส้มเยอะขึ้นเลยส้มเยอะใช่ไหม
สองอันใช่ได้
อันเดียว
ลังนี้ก็มีส้มส้มลังนี้ก็มี
เอามาเอา
ก็จัดใส่ตรงนั้นเลย เอา ไป องุ่นถ้าเอาใส่
องุ่นมานี่เลยค่ะ เอ๊ะจ้อยคะ จ้อยเอาไอ้ตัวนี้มาเดี๋ยวหนูใส่องุ่นเอาแตงโมก่อน
จ้ะเข้ากล้องก่อนนิดนึง
จะถ่ายตัวเองก็ถ่ายหมู่
ถ่ายเพื่อนๆนั่นแหละ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ส่งใคร
นี่
อีกนะคะ
นุกกี้ไม่ทำอะไรนุกกี้เข้ากล้องเฉยๆนะคะทุกคน นุกกี้ให้กำลังใจ
โอ้
โอ้นี่ไง พี่นุ๊ก
ใครเหนื่อยบริการได้
พี่นุ๊ก เราทีมสีชมพูนั่นนี่
โอ้ ไม่ได้เจตนาไม่ได้นัดมา
ทีมสีชมพู
เรา
ทีมสีแดง
เราก็ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วทีมอะไรแล้วเนาะ ส้มเยอะมากเลย
สีชมพูจัดจะเป็นไงดีนะ
แม่ติ๋มส้มเยอะ
สวยมากเลยเนาะ
เหมือนเล่นขายของผลไม้เลย
โอ้ยเหมือนแฝดเลย
เดี๋ยวหนูว่ายกไปเลยไหมพี่นุ๊ก
จ้า
เดียวกัน
เยอะเอาผู้ชายเอาเพื่อนเอาไป ให้เจ้าจ๋าก็จะหยิบให้เด้อ
อันนี้เข่งเท่าไหร่คะลังเท่าไหร่คะ
น่าจะซื้อเป็นลัง
ถามแม่ถ้าส้ม
กองละ5 บาท
ญี่ปุ่นนี่คือแพงไหมคะ
เพื่อนจัดโลละค่ะ
ให้จะเอาเพื่อนเป็นคนจัด
มา ไอ้อันนั้นค่ะ
เราต้องจัดให้มันเพิ่มพูนใช่ไหมคะ
ให้มันสวยมันพูน
สวย
ไม่เพราะว่าเห็นบอสบอกว่าเดี๋ยวกำลังคุณป้ากำลังซื้อผลไม้มาเพิ่ม
บูนพูนครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยวเรายกไปมันก็จะละทะเลทลาย
เดี๋ยวเราค่อยๆวางแล้วก็ถ้าสมมติมันจะล้นแล้วก็เอาไปค่อยๆวางแล้วก็เสริม
ถามลุงพลที่ว่าจะเอาพระอะไรไว้ที่
โอ้เป็นวงกลมเนี่ยพี่เฟื่องทำสวย
น่าทานมากเลย
สวยๆมากเลยนะ
เอามาเลยครับ
วงกลมแล้ว
ครับ ที่น้องดาวให้นกไปอัญเชิญมาเลย โอเคครับ
สวยมากเลยนะ ยืนข้างยืน จะเป็นแผนกส้มนะคะ พี่เฟื่องทำเป็นวงกลมนี่สวย
โนโนโนเอาสามล้อไป เอาสามล้อวางมา
ฝั่งนี้
นี่นะคะช่วยกันจัดผลไม้ค่ะ
ใส่ด้วยกันเลย ใส่ด้วยกันเลย
ว่า คำมันหมดเท่านี้
ยังไงบอสโอเคไหม
ต้องเรียงให้สวยงามนะ
โอ้ยสวยอยู่แล้ว
ไหมมีผ้าเช็ดผลไม้ไหมเอาผ้าเช็ดผลไม้ใหม่ๆมาเช็ดหน่อย ให้มันเลื่อมๆหน่อย ถ้ามีผ้าก็ดีนะ
ผ้าตัวนั้นไม่เอาดิค่ะ
ต้องใช้ผ้าเช็ดนะครับ
พี่นาทีหาให้หน่อยอ่ะ
หาหน่อยอย่างนี้ไม่มีเวลาค่ะ อาจารย์
นี่
ป้าไทยบ้านไป
นี่กินอยู่ในถุง อยู่ในถุงนี้อันหนึ่ง
ทิชชู่เนาะ
ทิชชู่ได้อาจารย์ทิชชู่ก็ได้
ทิชชู่อ่ะเราว่าเรา
ผ้าก็ได้ ทิชชู่ที่ไม่ใช้แล้วนะ
ไม่มันเป็นผ้าใหม่เด้อ
โอเค
ทิชชู่จากเจ๊แปน
มีทิชชู่จากเจแปน
ไม่เกี่ยวไอ้นั่นนะไม่อย่างนี้เขาจะไปอันเดียว
ต้อง
การกี่อัน
ถ้ามีเท่าไหร่เอามาเลยค่ะ
งั้นออกทำนะคะ
ใส่แยกต่างหากเลย
ฟักออก
ไม่ มันมีสารพระพรหมหรือว่าอะไรนะที่เพิ่นบอกว่า
เอาใส่ตัวนี้
แยกต่างหากเออนี่ใส่นี่มันด้วย
มันด้วยมันด้วย
อันนี้คือ มันมีรอย
อันนี้เรา
แค่นี้แหละ
เอาใส่ไหมหรือ08ใช่ไหมคะ08 08ที่ว่าเสงอะจ๊ะ
ฐานนี้เป็นส้มนะคะ เป็นส้ม
แม่บุญทินน้อง
มีมะละกอ มีส้มโอ มีกล้วย มีมะพร้าว มีขนุน มีมะขาม
ไอ
มีมัน มีเผือก มีฟักทอง อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ฟัก ฟักเฉยๆ หืม โอเค ฟัก มีทับทิม มีองุ่น เผือก แล้วก็มันด้วยเนาะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง แก้วมังกร ค่ะ ฟักทอง อันนั้นอะไรสาลี่เหรอคะ สาลี่
นั่นละ
พุทรา
วางไว้ แตงโมใส่แตงโมใส่แตงโมเลยค่ะอันนี้ไปใส่แตงโม
เยอะมากทุกคน
คนเลยแต่ถ้าตามตลอดต้องพูดตรงๆนะ จะเป็น
แตงโมด้วย
พอดีแตงโมสองลูกใช่พี่ของจิโก้ไหมใช่ค่ะใช่ไหม
นี่ป้าแตนซื้อมา
น้องยุกิใช่ไหมจ๊ะลูก
สวัสดีค่ะ
จำชื่อไม่ได้แต่นู้นเคยเห็นสวัสดีจ้า
น้องนุกกี้ค่ะ
ย่าหนิงตีจำได้หมดรักย่าหนิงน้องแอนก็จะรักย่าหนิงตั้งแต่วันนั้นนะวันที่หน้าศาลที่ใครจะมาวุ่นวาย
แล้วก็มีสับปะรดด้วยนะคะ สับปะรด ต้องจัดให้สวย
ก็เห็นตั้งแต่ย่าหนิงขายของพร้อมกับย่าชีเนาะตั้งนานแล้วตัวจริงก็สวย
ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ FC ก็เดินทางมานะคะ โอ้มาถึงก็มา ขอพรนะคะ มาขอพร
ในเฮ้ย
มะขาม
ไม่ต้องเลไม่ต้องเลเพลินเพลิน
เจอกัน
สวัสดีจ้า
โอกำลังจัด
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะค่ำนี้นะคะ
เดี๋ยวป้าไทยบ้านอย่าเพิ่งยกไปนะ
ก็ช่วยกัน
ไม่เดี๋ยวป้าซื้อผลไม้อีกไม่ตั้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมาจับอีก
จัดผลไม้นะคะจัดเครื่องไหว้ <laughs> ก็คนละไม้คนละมือนะคะ งานไม่หนักนะคะ งานเบาๆนะคะ งานพูดคุยสนุกสนานเฮฮา
กระเป๋าหน่อยพี่เขาจะ
ขอไว้ตรงลูกเดียว
ท่องคาถาค่ะ
เออวันทะลุไม่ถึงช่วยดึงหน่อยเนอะ
อ่ะ
บ่อยๆ
อามดอามดอามด
บรรยากาศภายในงานในช่วงค่ำนี้นะคะ มาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ๋อ มาจากชัยภูมิป๊าด คนอีสาน คนอีสาน
แม่อยู่ในจังหวัด
ใช่ไหม
ฮะอีสานค่ะอีสาน
โอเค <laughs>
หนูเคยไปครั้งหนึ่งชัยภูมิ
อา
ไปเที่ยว นั่นเด้น้องเบนมาละเฮ้ย อุ้ยทองหรือเปล่าคะพี่
ใหญ่มากอ่ะ จริง โอ้ย จริงหนักจริง ไม่น่าเชื่อ เอา ใช่จ้ะ
อันนี้พอ ใช่เพราะมันวางไม่ได้
มีอีกลูกหนึ่งใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้ นั่นละนั่นละ
ถ้าถามว่าใครนี้แม่บุญถิ่นว่ายิ้มอย่างเดียว <chuckles>
มิไปทิ้งแล้วบอกมิ
อย่างเดียว เสร็จแล้ว
บอกดิ
เอานี่นะแม่จะเอาไปไว้
นี่พี่บอกดิพี่คิดอู้งานพี่คิดอู้งาน นี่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 
เอาเหลืออีก พี่นาทีพี่นาทีชิดอู้งานค่ะ
อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็ส้ม
<chuckles> พี่ชิดแอบมานะทุกคนนะ เราต้องรีบฟ้องนะทุกคน <chuckles>
นู่นพี่โกยิ้มอะไรเนาะ
คุยกับ FC ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ FC ก็ขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ FC
ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อน เรามาอยู่จะประดงตาก คนสวยนะแต่ผลไม้ก็สวยนะ
แต่ว่าถ้าจะมากินให้มา
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อ่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอาออกก็ออก